เวลาปล่อยไม่สุดอ่ะไม่มิดจริงๆแบบอุปกรณ์สร้างทารกอะไรอย่างเงี้ย
ก่อสร้างทารกคืออะไรอะคะ
เป็นไม้มงคลอ่ะ
ไม้มงคลเป็นยังไงอะคะพี่มันล้มลุกไหม
เป็นพืชล้มลุก
แล้วมันล้มตอนไหนลุกตอนไหนอะคะ
ล้มตอนประมาณ 2:00 ลุกตอนประมาณ 8 โมง
อ๋อไอ้ไม้มงคลนี่มันมีรากไหมอันนี้มีรากไหม
มีราก
เป็นรากแก้ว
รากฝอย
อ๋อ แล้วมันมีผลไหมมันมีผลไหม
มีผลนะ
ผลดกเลยสิ
ผลนะขึ้นเต็มที่ประมาณ2 ลูก โอ้
อ๋อผลอยู่บนต้น
โคนต้น
ไอ้ผลนี่กินได้ไหม
ไม่ได้กินไม่ได้นะเต็มที่ก็ได้ลิ้นแต่เอา
อ๋อแล้วไอ้อันนี้คือแบบมันมีพิษไหม
มี
เราลูกเรากินไปตายไหมอะ
ก็เห็นหลายคนกินก็ไม่ตายนะ บางทีในสารคดีเขามีกินไม่ตายบางทีเอาต้นไม้มาตีหน้าเลย ไม้มงคล
แบบชอบเพราะเป็นสิริมงคล
แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราใช้แล้วมันสกปรกแปรงสีฟันถูถูขัดขัดได้ไหม
โอ้โหไม่ได้เจ้าของสวนตบเอาเลยนะ
ทำไมอะ
ไม่ได้อะ สงสัยมากมาเดี๋ยวเอาให้ดูไป
เดี๋ยวไปเอาให้ดูข้างนอกนู่น